สวัสดีค่ะ และวันนี้เราอยู่ในรายการมิสเตอร์บี นี่นะคะจะเป็นการแข่งขัน รายการ ผู้คน สองพัน คน และนี่คือจะมาชิงเงินรางวัลหนึ่งล้านบาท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  โดยผู้เข้าแข่งขันครั้งนี้จะประกอบไปด้วย วิธีเกมแรก เกมขยี้รูตูด ฝ่ายไหนที่โดนขยี้รูตูดจนล้ม จะเป็นคนที่แพ้ ส่วนฝ่ายไหนที่สามารถยืนอยู่ได้ จะเป็นผู้ชนะและได้รับเงินหนึ่งล้านบาท โอ้ยขอโทษค่ะ เตรียมนิ้วเอาไว้ก่อน แล้วก็หาทางรูตูด เลือกเลยเพื่อน ตอนนี้ผู้เข้าแข่งขันหมายเลข สองร้อยแปดสิบเจ็ด กำลังจัดการผู้เล่น สองร้อยเก้าสิบสาม จิ้มเข้าไปแล้วผู้เล่น สองร้อยเก้าสิบสาม ยังยืนอยู่ได้ แปลว่าอะไร เกมนี้ยังไม่จบ สองร้อยเก้าสิบสาม มาแล้วจะจัดการผู้เล่น สองร้อยเจ็ดสิบสาม สองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด กำลังหนีทำไงดีตอนนี้ มันต้องหนีแล้วทำไงดีเราจะแพ้ในเกมนี้เราพลาดเงินรางวัลหนึ่งล้านบาทไป เอาแล้วจัดการแล้ว เกิดการ ผู้เล่น สองร้อยแปดสิบสาม อ่อนอ่อนไหวต่อการเล่นตอนนี้ ยังไม่มีใครแพ้ในเกมนี้นะครับแหม่เป็นการประชันที่ดุเดือดจริง ๆ เลยลุ้นจนเหงื่อแตกเลยนะคะเนี่ย เพราะว่าลุ้นใช่ไหมครับ ใช่ครับ อันนี้กรรมการเกมเริ่มชาร์จแล้วว่า เห็นผู้เข้าแข่งขันใกล้จะเป็นลม เราต้องรีบเพื่อความปลอดภัยของผู้เข้าแข่งขันไหนเลยอะ ตอนนี้ผู้เข้าแข่งขัน หมายเลขหนึ่งกำลังถือดอกไม้
กำลังสัมภาษณ์กำลังสัมภาษณ์ผู้เข้าแข่งขัน
กำลังถือดอกไม้ปักหลักเพื่อทำการหาเป้าหมาย ผู้เล่น สองร้อยเจ็ดสิบสาม เขาจะใช้ดอกไม้อันนี้แทงที่รูตูดของผู้เล่นคนอื่นได้หรือไม่ เราไปติดตามชมกันเลยครับ
ดอกไม้ห้าสิบบาท กับ เงินห้าสิบบาท
ดอกไม้ห้าสิบบาท จับจิ้นผู้ชายและผู้ชาย
น้องแวนกับน้องแวด
เพราะเหตุผลที่เราจับจิ้นผู้ชายกับผู้ชายเนี่ย เป็นเพราะว่ามันเนียนดี
รีเจ็คเหรอ
เจ็ดกับไอ้ซัน
ตารางไม่มีอ่ะ
ไอ้ซันอยู่ไหนวะ นี่
ขอบคุณนะ
ดูจากหน้าตาของน้องคนนี้แล้วเนี่ย ห้าบาทยังไม่ถึงเลยเนี่ย
อ๋อ อ๋อ ขออีกได้ไหมล่ะ น้องบอกไม่ได้เอาไปอีกพันหนึ่ง
ไอ้เหี้ยสองพันห้าแล้วซื้อกะหรี่ได้สองคนแล้วเนี่ย
เต้นไก่ย่างให้พี่ดูเต้นไก่ย่างให้พี่ดูดิ
สแกนให้พี่ดูหน่อยได้ไหม
ขอ step หนึ่ง
สแกนไอ้แพนดูสอนดิ ไอ้แพนจัดเลย
แพ้แพ้แพ้ครูปามาครูปามาครูปามา
เอาอะไรอะยาวจังวะ support อ่ะ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ support ผู้หญิงคนนี้หน่อยได้ไหมคะ เอ้า หนึ่งสองสาม